ขับรถชนเสาไฟได้รับความเสียหาย ประกันภัยคุ้มครองไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ยังมาในเรื่องของการเคลมประกันเช่นเดิมนะคะ ดูจากภาพนะคะ กรณีนี้คือรถเก๋งขับรถชนกับเสาไฟนะคะทำให้รถได้รับความเสียหาย เสาไฟได้รับความเสียหาย แต่ผู้ขับขี่ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายนะคะ กรณีแบบนี้ประกันภัยจะคุ้มครองไหม ต้องบอกเลยไว้เลยว่า ถ้ากรณีแบบนี้เขาเรียกว่า เกิดอุบัติเหตุโดยไม่มีคู่กรณีนะคะ ถ้าทำประกันชั้นหนึ่งไว้ ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองทั้งซ่อมรถนะคะ และก็คุ้มครองในเรื่องของเสาไฟด้วยนะคะ ชดใช้ค่าเสียหายให้ ส่วนถ้าเป็นประกันภัยชั้นสองบวกสามบวกนะคะ ประกันภัยจะไม่คุ้มครองรถของเรานะคะ ไม่ซ่อมรถให้เรา แต่ยังจะคุ้มครองเสาไฟก็คือทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะคะ อันนี้ก็คือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่รัฐบาลนั่นเองค่ะ ถ้าจะทำประกันภัยให้ครอบคลุมคุ้มครองในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่มีคู่กรณีแบบนี้ต้องเลือกทำประกันชั้นหนึ่งค่ะ แต่ถ้าทำประกันชั้นสองบวกสามบวกอย่างน้อยก็ยังคุ้มครองในเรื่องของเสาไฟซึ่งเป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ดังนั้นก่อนจะทำประกันภัยรถยนต์นะคะ ให้พิจารณาดูให้ดีว่าคุณมีความเสี่ยงระดับไหน และก็เลือกประกันภัยที่เหมาะกับตัวเองให้มากที่สุดค่ะ ถ้าจะทำประกันภัยต่อภาษีต่อพรบรถนะคะ ทักมาปรึกษาสอบถามแก้วได้เลยค่ะ มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ บริษัทค่ะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจประกันภัยเข้าใจง่ายบายแก้วค่ะ